สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พายุฤดูร้อนมาถึงบ้านแล้วแล้ว <laughs> ดู น้องล้มเลย ใบเตยล้มเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนตกแรงมาก ตกแล้วตกอีกอยู่นั่นไม่ยอมหยุดสักที นี่ตอนนี้หยุดละ แต่ก็ยังร่มๆอยู่นะคะเพื่อนๆ ตกเยอะมาก น้ำล้น <laughs> น้ำล้นกระถาง ล้มเลยค่ะเพื่อนๆ ดูต้นเขาสูงเนาะ เตย เตยต้นใหญ่ โดนพายุฤดูร้อนล้มเลยค่ะ แล้วดู แต่ตอนนี้ลมมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ลมมาอีกแล้ว แล้วก็ดู รากโผล่แล้วอ่ะ ฝนตกแรงมากดูโผล่หมดเลย แบบนี้เอา เอาดินใส่ก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาอยู่ตรงชายคาเนาะ ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้เนาะ ตกจนแบบ ลอยเลย อันนี้ อันนี้ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงแบบตะกร้าแบบนี้แหละค่ะ ตะกร้าใหญ่ๆ อันนี้เขา กระถางเล็กไปหน่อย เต็มละ ลอยอีกต่างหาก ดูผักบุ้งของเรา ดีไม่ตรงชายคานะคะเพื่อนๆ งอกแล้วสวยด้วย นี่ผักบุ้งไทยนะคะ ผักบุ้งแก้ว สวยเลย เตยนี่ไม่เป็นไร <laughs> เมล็ด เมล็ดเขาแก่แล้วนี่นะ ดูดิ โดนฝน เมล็ดโผล่ออกมาข้างนอก พองแล้วอ่ะ ดู แบบนี้ก็ร่วงนี่ ชุ่มฉ่ำค่ะเพื่อนๆ คือตกแรง ฝนตกแรงมาก พริกก็งาม ดูโสมไทยดิ ใหญ่เร็วมากเลย นี่ยังดียังยกหลบชายคามาได้ ไม่งั้นแบบเละไม่เป็น <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยดู นี่ตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้เนาะ ชายคาจะ ฝน ถ้าฝนแรงก็จะโดนอ่ะ นี่ย้ายออกมาหน่อยนึง โชคดี <laughs> ยังดียังดี พริกกะเหรี่ยงต้นนี้เริ่มออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ เริ่มออกดอกแล้ว ดอกโผล่แล้ว เริ่มมีดอกโผล่แล้ว แต่ว่า เหมือนจะมีเพลี้ยเนาะดูที่ยอดแดงๆเนี่ย อันนี้เขียวน่ะ แต่เนี้ยแดงอ่ะ ดูเต่าทองก็เดินแบบ หาอะไรกินอ่ะ ดูน้องเต่าทอง เดินหาอะไรกินล่ะ หาใบพริกเหรอ นั่น นั่น มีกลางปีกด้วย ทำอะไรเนี่ย อ่า เจอฝนเข้าไป ปีกก็ช้ำ มีสองสีค่ะเพื่อนๆนี่ สีขาว ขาวขาวครีมครีมเนาะ แต่อันนี้สีบานเย็นสวย หลังจากฝนแรงเราก็ออกมาถ่ายคลิป มิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ ได้หลายกิ่งนะคะเพื่อนๆนี่เราเด็ดยอดเนาะ ตรงนี้จิงจูฉ่ายค่ะ เจอน้องจิ้งเหลนมาสงสัย <laughs> โดนฝน พอฝนแรงจะออกมาอาบแดดมั้ง น่ารักเชียวตัวเล็ก หางยาวปื๊ด <laughs> ไปแล้ว อ๋อ มาหาจับแมลงกิน ไปแล้ว อายกล้อง สงสัยอายกล้อง จิงจูฉ่ายครับ ชะพูตรงนี้ก็งามนะคะเพื่อนๆนี่ เยอะเลย ตอนนี้เริ่มจะมีแดดละ ตกเยอะ ตกเยอะมาก ตกตั้งแต่ อุ๊ย ตกตั้งแต่สิบโมงเช้า จนนี่บ่ายโมงแล้วเนี่ย ออกมาถ่ายคลิปบ่ายโมงกว่าแล้ว เพิ่งแล้งค่ะเพื่อนๆ ตกเยอะมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักหวานบ้านดู รัดดีแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นี่นี่แตกยอดใหม่แล้ว ใบก็เขียวแล้ว อีกไม่นานก็โตแหละ <laughs> ช่วงนี้ก็มาออกออกมาดู <laughs> ความเสียหายของการที่ฝนถล่มเนาะ อันนี้ผ่านค่ะ โล่งดี เพราะว่าเขาแข็งแรงเนาะ ต้นเล็กๆ แต่ก็แข็งแรงดี ไม่ล้มไม่อะไรเลย ตรงนี้ก็ยังงามอยู่นะคะเพื่อนๆ อืม ชะพูงามมากๆเลย คือน้องมายม มายมยังเหลืออยู่ <laughs> มีลูกตั้งโคนเลยนะ ผักไม่เสียหายเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ มีแค่เตย เตยเขาต้นสูงเนาะ เขาก็เลยล้ม อืม กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายออกดอกน่ะ ดูเตย โอ้ เตยเราล้มนะคะเพื่อนๆนี่ เตยล้มสองต้น ต้นสูงค่ะ พอโดนลมก็เลยล้ม โอ้ แดดแรง ตอนนี้แดดแรงแล้ว ฝนแรง แดดแรง เสียงรถก็ดัง เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะจับเขายกขึ้นหรือว่าจะตัดเขาออกไปเลย เพราะเขาก็มีน้องใหม่เยอะอยู่ ต้นเขาสูงมากแล้วอ่ะ นี่ไม่ได้อยู่นอกชายคา แต่ก็ยังโดนฝนสาดนะคะเพื่อนๆนี่ งามมากๆแล้ว ต้นกล้าผักหวานนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มากแล้วอ่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ